เรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่งที่ตั้งใจจะสร้างครอบครัวให้สมบูรณ์ ก็เลยมาหาซื้อบ้านทำเลดีๆ แต่ถ้าว่าพวกเขาเนี่ยกลับเพิ่งมารู้ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันแบ่งครึ่งชั้นบน ให้คุณยายอีกคนเช่าอยู่ ซึ่งแทนที่พวกเขาเนี่ยจะได้เพื่อนบ้านดีๆ กลับต้องมาเจอหายนะเพื่อนบ้านวัยชรา ที่โคตรสร้างความวายป่วงไม่รู้จบในภาพยนตร์เรื่อง Duplex คุณยายเพื่อนบ้านผมแสบที่สุดในโลก แรกเรื่องมาเนี่ยเราจะได้เจอกับคู่รักที่กำลังมองหาบ้านสักหลัง เพื่อที่จะสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกัน ซึ่งเซลล์นั้นก็แนะนำบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ใจกลางเมืองบรุกลิน แถมเซลล์นั้นก็ขายยังเก่ง จนทั้งคู่นั้นก็เริ่มสนใจ แต่พอเล็กเนี่ยมองไปที่ชั้นบนของบ้าน เซลล์นั้นก็รีบแทรกขึ้นมา ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันเป็น duplex และชั้นบนเนี่ยก็มีคนชราอยู่นานแล้ว ซึ่งถ้าพวกเขาซื้อบ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นของพวกเขา และคุณยายเนี่ยก็จะเป็นแค่ผู้เช่าชั้นบน และเซลล์นั้นก็ย้ำนักย้ำหนาว่ายายแกใจดีเป็นมิตรกับทุกคน ซึ่งพอจะขึ้นไปทักทาย ยายแกนั้นก็ป่วยเลยไม่ได้ต้อนรับพวกเขา จากนั้นแนนซี่กับอเล็กเนี่ยก็เอาเรื่องที่บ้านเนี่ยมาโม้ให้เพื่อนฟัง ส่วนเพื่อนนั้นก็บอกข่าวดีครับว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะมีลูกคนแรก และมองหาบ้านดีๆสักหลังเหมือนกัน ซึ่งหลังจากได้ยินอย่างนั้นแนนซี่นั้นก็มองการไกล ว่าถ้าอเล็กเนี่ยซื้อบ้านหลังนั้น เธอจะทำชั้นบนให้เป็นห้องของลูก และจะแต่งบ้านสวยๆ เวลาปล่อยขายเนี่ยจะได้กำไร และอเล็กที่ฟังอย่างนั้นเนี่ยก็สนใจ ตัดสินใจซื้อบ้านหลังนั้นทันที จากนั้นพวกเขานั้นก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังแรก จัดบ้านไปมีความสุขไป หลังจากที่ทุกอย่างลงตัว พวกเขานั้นก็ขึ้นไปทักทายคุณยาย พร้อมกับของขวัญให้เพื่อนบ้าน และยายแกนั้นก็ดูใจดีอย่างที่เซลบอกจริงๆ ในระหว่างที่ยายเนี่ยกำลังเตรียมขนม ทั้งสองเนี่ยก็เดินมาชมห้องยายแก แต่เล็กนั้นก็มือบอนไปเอาปืนยายแกออกมาเล่น แถมมันนั้นยังเป็นปืนของจริง ซึ่งพอเห็นอย่างนั้น พวกเขานั้นก็รีบทำลายหลักฐานอย่างไว และยายแกนั้นก็พยายามจะป้อนขนม แต่เล็กที่กินเข้าไปเนี่ยก็เพิ่งสังเกตเห็นว่ามันนั้นหมดอายุไปแล้ว ซึ่งพอยายแกนั้นรู้ว่าเล็กเป็นนักเขียน แกนั้นก็พูดขึ้นมาว่าอาชีพนี้เนี่ยมันไส้แห้งจะตายไป แถมพอแนนซี่เนี่ยเล่าว่าเธออยากมี baby ยายแกนั้นก็สวนอย่างไวว่าสามีแกเนี่ยก็พูดอย่างนี้ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ไม่เห็นทำลูกให้สักคนทำเอาทั้งคู่ที่ได้ยินเนี่ยก็ช็อต feel ไปเลย จากนั้นยายแกที่ง่วงนอนเนี่ยก็ส่งแขกกลับห้อง แต่พอทั้งคู่เนี่ยจะปิดไฟนอน ยายแกนั้นก็เปิดทีวีเสียงดังลั่นลงมาข้างล่าง จนอเล็กนั้นก็ต้องไปขอให้แกเบาเสียง ซึ่งแกนั้นก็ตอบกลับมาอย่างดี แต่พอจะข่มตานอนอีกรอบ ทีวีมันก็ดังกระหึ่มขึ้นมาอีกแล้ว จนทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน และเช้าวันนั้นแนนซี่นั้นก็ต้องแบกสังขารไปทำงาน ส่วนอเล็กนั้นก็เตรียมตัวจะเขียนหนังสือต่อ แต่อยู่ๆยายแกนั้นก็มาขอเรียก เพื่อที่จะเอาแชมเปญมาคืน เพราะแกนั้นไม่ดื่มแอลกอฮอล์ แต่เล็กที่มองดูในขวดเนี่ยก็เห็นว่ามันเกลี้ยงตับ ไหนบอกไม่ดื่ม และผ่านไปยังไม่ถึง 5 นาที ยายแกนั้นก็มาขอเรียกอีกแล้ว ซึ่งรอบนี้เนี่ยก็ขอให้อเล็กเนี่ยไปซ่อมท่อข้างบนให้ แต่พอขึ้นไปดูเนี่ยท่อน้ำนั้นก็ปกติดี ซึ่งยายแกเนี่ยก็เถียงขาดใจว่ามันไม่ปกติ แถมก่อนอเล็กจะกลับไป ยังใช้เขาเนี่ยหอบขยะกองโตลงไปทิ้งให้ที่มันมีแต่ของเน่าเหม็นเต็มไปหมด ตัดมาที่แนนซี่เธอนั้นก็เอาภาพบ้านมาอวดเพื่อนแต่เลื่อนๆไปเนี่ยก็ไปเจอรูปเปลือยของอเล็กซะงั้นซึ่งพอเลิกงานเธอนั้นก็แวะซื้อของมาแต่งบ้านแต่อเล็กที่เหนื่อยจัดเนี่ยก็งีบหลับไปก่อนจะตื่นมาเล่าให้แนนซี่ฟังว่ายายแกเนี่ยมาเรียกเขาทั้งวันแถมใช้เขายังกะทาสและในเวลาเดียวกันนั่นเองทั้งสองนั้นก็ได้เห็นว่าน้ำเนี่ยมันหยดลงมาจากชั้นบนและพอขึ้นไปดูก็ได้เห็นว่ายายแกน่ะจ้างช่างมาซ่อมท่อน้ำซึ่งเจ้าของบ้านอย่างอเล็กเนี่ยก็ต้องเสียค่าจ้างแต่พอเห็นยอดชำระเนี่ยก็ล้มแทบจับยายแกก็เลยทำทีคว้าเงินทั้งหมดที่มีเนี่ยจะมาช่วยเขาจ่าย วันต่อมาก่อนที่แนนซี่เนี่ยจะออกไปทำงานเธอนั้นก็เตือนอเล็กให้เขาเนี่ยแบ่งขอบเขตให้ชัดเจนอย่าให้ยายแกเนี่ยข้ามเส้นมากเกินไปซึ่งพูดยังไม่ทันขาดคำยายแกนั้นก็มาขอเรียกอีกแล้วแต่รอบนี้เนี่ยแกนั้นก็มาแปลกเอางานเขียนของอเล็กเนี่ยมาให้เขาเซ็นจนเขานั้นก็ปลื้มปริ่มแต่สุดท้ายยายแกเนี่ยก็ขอความช่วยเหลือให้เขาเนี่ยพาแกไปซื้อยาอเล็กที่เห็นใจเนี่ยก็พาแกไปจริงๆแต่แกนั้นก็โคตรลีลานับยาจากขวดทีละเม็ดไปธนาคารเนี่ยก็นับทีละเหรียญและพอไปซื้อผลไม้เนี่ยแกนั้นก็นับองุ่นทีละลูกจนอเล็กนั้นก็ประสาทจะกินซึ่งพอกลับบ้านมาแนนซี่นั้นก็ให้กำลังใจเขาแล้วออกตัวดีใจว่าพรุ่งนี้เนี่ยวันหยุดเรานั้นก็จะได้ตื่นสายกันสักทีแต่ที่ไหนได้ยังไม่ทันจะ7 โมงเช้ายายแกนั้นก็พาเพื่อนชรามาเล่นดนตรีถ้ามาวันหยุดของทั้งคู่เนี่ยก็พังไม่เป็นท่าซึ่งทั้งคู่ที่เซ็งนั้นก็ออกมาช้อปปิ้งจนอเล็กนั้นก็ไปได้ของปราบคุณยายมาหนึ่งอย่างแนนซี่นั้นก็จะเอาแต่ซื้อของแต่งบ้าน และหลังจากจัดบ้านเสร็จทั้งคู่นั้นก็จัดกันต่อเลยแต่ในตอนนั้นทั้งสองนั้นก็เห็นว่าคุณยายแกแอบดูพวกเขาผ่านประตูห้องทำเอาทั้งคู่นั้นก็ตกใจหัวใจจะวาย จากนั้นอเล็กที่เห็นว่ายายแกเนี่ยออกไปข้างนอกเขานั้นก็สั่งให้แนนซี่นะดูต้นทางเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ขึ้นไปตั้งค่าทีวีของยายให้สั่งเปิดปิดด้วยเสียงปรบมือแต่แนนซี่นั้นก็มัวแต่จัดบ้านเธอนั้นก็ลืมดูต้นทางจนยายแกเนี่ยก็กลับเข้าไปในห้องอเล็กที่เหวอนั้นก็รีบไปแอบแต่ยายแกนั้นก็เดินเต้นรอบบ้านเมื่อเขาเนี่ยไปแอบในห้องน้ำก็เห็นว่ายายแกเนี่ยเตรียมจะแก้ผ้าอาบน้ำจนเขานั้นก็ต้องเห็นภาพสยองเต็มๆส่วนแนนซี่เธอที่นึกขึ้นได้เธอนั้นก็รีบมาทำทีเรียกยายเพื่อจะถ่วงเวลาให้แฟนแต่ที่ไหนได้เขานั้นก็ร่วงหน้าต่างไปแล้ว และในคืนนั้นยายแกนั้นก็เปิดทีวีลั่นอเล็กนั้นก็เลยเริ่มแผนการปรบมือดังๆ2ทีเพื่อสั่งให้ทีวีเนี่ยมันปิดซึ่งมันนั้นก็ปิดจริงๆแต่อยู่ๆเนี่ยก็มีเสียงปรบมือจากยาย2ทีเหมือนกันและทีวีนั้นมันก็เปิดอีกรอบอเล็กที่งงนั้นก็เพิ่งคิดได้ว่าสงสัยเขาเนี่ยทิ้งคู่มือใช้งานไว้ข้างบนจนยายแกที่สนุกเนี่ยก็ตบมือแปะๆเปิดทีวีสนุกอยู่คนเดียว เช้าวันต่อมายายแกนั้นก็โทรมาป่วนแนนซี่ที่ออฟฟิศเธอที่ยุ่งๆเนี่ยก็รีบส่งงานให้เจ้านายวุ่นวายไปหมดแถมเย็นวันนี้แนนซี่กับอเล็กนั้นก็จัดงานขึ้นบ้านใหม่ชวนเพื่อนกับเจ้านายมาเพียบโดยเพื่อนของอเล็กนั้นก็ชวนคนนอกมาด้วยซึ่งเหมือนว่าเขาเนี่ยจะทำงานสีเทาเป็นมือปืนรับจ้างอะไรอย่างนั้นส่วนแนนซี่เธอนั้นก็พาเพื่อนกับเจ้านายทัวร์รอบบ้านซึ่งพอรู้ว่ายายไม่อยู่บ้านวันนี้เธอก็เลยจะพาเพื่อนเนี่ยขึ้นไปดูห้องแต่พอขึ้นไปยายแกเนี่ยก็ฉีดสเปรย์พริกไทยใส่จนเจ้านายเธอเนี่ยก็ลงบันไดเพราะว่าแกเนี่ยเปลี่ยนใจ บอกว่าวันนี้แกเนี่ยไม่ได้ไปไหนซึ่งเหตุการณ์นี้ตำรวจนั้นก็จะให้ยายแจ้งความหาผิดทั้งคู่ข้อหาบุกรุกแต่ยายแกนั้นก็ทำเป็นใจดีไม่เอาเรื่องพวกเขาซึ่งตำรวจเนี่ยก็เลยเตือนว่าห้ามมารังแกยายผู้น่าสงสารคนนี้อีก เช้าวันต่อมาแนนซี่นั้นก็ซวยต่อเนื่องเพราะว่าเธอเนี่ยดันส่งไฟล์งานผิดดันส่งรูปเปลือยของเล็กไปตีพิมพ์ทำเอาเธอนั้นก็โดนไล่ออกทันที จากนั้นแนนซี่นั้นก็หอบของกลับมาที่บ้านและบอกเรื่องตกงานให้อเล็กฟังแถมยังเร่งให้เขาเนี่ยรีบแต่งหนังสือให้เสร็จแต่เขานั้นก็รีบบ่นว่าจะแต่งเสร็จได้ไงในเมื่อยายแกเนี่ยมาป่วนเขาทั้งวันแนนซี่นั้นก็เลยเสนอให้เขาเนี่ยไปนั่งทำงานที่ร้านกาแฟและในระหว่างหางานเนี่ยเธอจะอยู่รับมือยายแกเองเพราะเธอนั้นเชื่อว่าเธอน่ะเอาอยู่ จากนั้นอเล็กที่เหลือเวลาส่งงานไม่มากเนี่ยเขานั้นก็รีบไปปั่นงานข้างนอกส่วนแนนซี่ที่อยู่บ้านวันแรกเนี่ยก็เจอดีเพราะยายแกนั้นให้เธอขึ้นไปดูขี้หนูแต่เธอที่เห็นนั้นก็บอกว่ามันคือลูกเกดเธอก็เลยจัดการหยิบใส่ปากโชว์แต่เธอนั้นกลับรู้สึกว่ามันแหวะซึ่งยายแกเนี่ยก็ตีหน้านิ่งบอกว่าแกเนี่ยเพิ่งฉีดยาฆ่าหนูใส่เมื่อกี้เจ้าแนนซี่นั้นก็แทบอ้วกไม่เพียงแค่นั้นยายแกนั้นก็ชอบทำนกหลุดซึ่งพอแนนซี่จะช่วยจับก็หาว่าเธอเนี่ยทรมานสัตว์ซะงั้นจนเธอที่ปวดประสาทเนี่ยก็เลยปรึกษากับอเล็กบอกว่าเธอเนี่ยจะไปขอร้องกับยายแกตรงๆให้แกนั้นยอมย้ายออกไปซึ่งพอมาถึงทั้งคู่นั้นก็ซื้อช็อกโกแลตมาให้ยายและเข้าเรื่องบอกว่าพวกเธอเนี่ยวางแผนจะมีลูกก็เลยอยากได้ห้องชั้นบนให้ลูกและจะจัดการหาที่อยู่ใหม่ให้แกอย่างดีซึ่งยายที่ฟังอย่างนั้นเนี่ยก็เหมือนจะตกลงแต่อยู่ดีๆเนี่ยช็อกโกแลตมันก็ดันติดคออเล็กนั้นก็รีบช่วยจนช็อกโกแลตมันก็พุ่งใส่หน้าแนนซี่เต็มๆแถมตอนนั้นยายแกเนี่ยก็หมดสติไปอเล็กที่ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยก็เลยต้องช่วยผายปอดซึ่งยายแกที่ตื่นมาเห็นก็หาว่าเขาเนี่ยแตะอ่างแกจนแกนั้นก็รีบไปแจ้งความและอเล็กกับแฟนนั้นก็โดนมีกระทงซึ่งวันนี้ก็เป็น deadline ที่อเล็กเนี่ยต้องส่งงานให้ทันซึ่งเขานั้นก็รีบพิมพ์จนมือแทบหงิกจนสุดท้ายเนี่ยก็เสร็จสมบูรณ์ก่อนจะรีบกลับมาฉลองกับแฟนที่บ้านแต่พอเปิดประตูมายายแกนั้นก็เข้ามาขอความช่วยเหลือให้อเล็กเนี่ยไปจับหนูบนห้องซึ่งบนห้องเนี่ยมันก็มีหนูจริงๆยายที่เห็นว่ามันวิ่งหนีเนี่ยก็เลยคว้าโน้ตบุ๊กของเขาเนี่ยไปปาใส่หนูจนโน้ตบุ๊กมันก็กระเด็นเข้าเตาผิงไป ซึ่งในนั้นเนี่ยก็มีไฟล์งานที่เขาเนี่ยเพิ่งทำเสร็จเขาเนี่ยเลยรีบไปเอามันออกมาจากเตาผิงแต่พอจะเอาไปดับไฟหน้าบ้านอเล็กนั้นก็ลื่นไถลจนโน้ตบุ๊กเนี่ยมันกระเด้งไปกลางถนนและโดนรถเหยียบต่อหน้าต่อตาแถมพอเอามาเล่าให้เจ้านายฟังเนี่ยเธอนั้นก็ไม่เชื่อหาว่าเขาเนี่ยแต่งเรื่องและจัดการยกเลิกสัญญาเขาทันทีซึ่งอเล็กที่เริ่มจนตรอกเขานั้นก็หาวิธีเอาคืนยายให้สาสมด้วยการเอาตัวไปใกล้คนเป็นหวัดแล้วพอลุงแกจะจามเขานั้นก็เอาหน้าไปลองซึ่งคนใกล้ตัวอย่างแนนซี่เนี่ยก็ติดไข้เป็นคนแรกก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะมาแพร่ใส่ยายแกทำทีเข้าไปแนบชิดแกอยู่นานจนยายแกเนี่ยก็ใช้นู่นใช้นี่ก่อนจะพูดว่าแกเนี่ยเพิ่งไปฉีดวัคซีนไข้หวัดมาทั้งสองที่ได้ยินเนี่ยก็สตันที่พวกเราเนี่ยติดไข้กันเสียเปล่าจริงๆ จากนั้นทั้งสองนั้นก็มาปรึกษาเซลล์อยากจะขายบ้านหลังนี้ทิ้งไปแต่เซลล์นั้นก็บอกว่าถ้าขายตอนนี้เนี่ยก็เท่ากับขาดทุนยับเยินและทั้งคู่ที่ไม่พร้อมจะขาดทุนก็ต้องกลับมารับชะตากรรมนอนไปน้ำก็หยดไปอเล็กที่เริ่มแค้นเนี่ยเขานั้นก็คิดบางอย่างและขึ้นไปเรียกยายเพื่อที่จะซ่อมท่อน้ำให้ก่อนจะเอาสารเคมีเนี่ยไปโรยพื้นกะว่าจะให้พื้นมันทรุดให้ยายเนี่ยร่วงตุ๊บลงมาซึ่งเย็นวันนั้นยายแกนั้นก็แดนกระจุยจนพื้นเนี่ยมันก็ทะลุลงมาจริงๆแต่ยายแกนั้นก็โคตรหนังเหนียวยืนทำหน้าใสซื่อมองลงมาอย่างกวนแล้วพอตำรวจเนี่ยมาดูที่เกิดเหตุยายแกนั้นก็ฟ้องก่อนเลยว่าเมื่อวันก่อนนาเล็กขึ้นมาซ่อมท่อและคงจะทำพื้นแกทรุดแน่ๆตำรวจที่ฟังอย่างนั้นเนี่ยก็สั่งจ่ายค่าปรับด้วยการให้พวกเขาเนี่ยซื้อทีวีเครื่องใหม่ให้ยายแกซึ่งยายแกนั้นก็โคตรกวนจะขอแบบเปิดปิดด้วยเสียงปรบมือและในเมื่อบอกกันดีๆไม่ได้อเล็กนั้นก็เล่นของใหญ่ลงทุนไปซื้อปืนเพื่อจะมากำจัดยายแต่แนนซี่ที่ไม่ระวังเธอนั้นก็เผลอไปลั่นไกเฉียเจ้าโล่ของแฟนไปเต็มๆจนสุดท้ายเนี่ยพวกเขาก็ตัดสินใจขายของในบ้านเอาเงินไปจ้างมือปืนซึ่งมือปืนนั้นก็เตรียมจะมาลงมือในวันคริสต์มาสพอดีแต่ในตอนนั้นเนี่ยก็มีเด็กกับตำรวจเนี่ยมาหน้าบ้านเต็มไปหมดอเล็กกับแนนซี่เนี่ยก็เลยพยายามไล่พวกเขาไปส่วนมือปืนนั้นก็เตรียมจะจัดการยายแต่ยายแกนั้นก็ดันรู้ทันคว้าปืนตะขอมายิงมือปืนซะงั้นและปะทะกันอยู่นานจนไฟในห้องเนี่ยมันก็ลุกไหม้แนนซี่กับอเล็กที่ขึ้นมาดูก็เห็นว่ายายแกน่ะนอนอยู่กลางกองไฟและแม้ว่าพวกเขาเนี่ยอยากจะให้แกมองเท่งแต่ก็ทำไม่ลงก็เลยต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือแกจนยายแกเนี่ยก็รอดปลอดภัยและในที่สุดพวกเขาเนี่ยก็ตัดสินใจขายบ้านซึ่งเจ้าของใหม่เนี่ยก็ไม่ใช่ใครก็คือเพื่อนของพวกเขานั่นเอง จากนั้นทั้งสองเนี่ยก็มาบอกลายายแกแต่เซลล์นั้นก็เห็นว่ายายแกแน่นิ่งไปซึ่งพอเช็คดูก็พบว่ายายแกเนี่ยจากไปอย่างสงบทำเอาแนนซี่นั้นก็งงหนังเหนียวมาทั้งเรื่องแต่มาตายเพราะนอนหลับซึ่งถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะรอให้วันนี้มาถึงแต่ก็อดสงสารยายแกไม่ได้ จากนั้นภาพนั้นก็จะตัดมาที่ยายที่จริงๆแล้วเนี่ยแกไม่ได้ตายแต่เป็นการจัดฉากบอกลาทั้งคู่แถมเซลล์กับตำรวจเนี่ยก็เป็นลูกหลานแกทั้งนั้นและไม่ใช่แค่คู่ของอเล็กที่ยายแกทำอย่างนี้เพราะโดนมาแล้วแทบทุกคู่ที่มาอยู่บ้านหลังนี้และตั้งแต่พวกเขาเนี่ยออกมาจากบ้านหลังนั้นอเล็กนั้นก็แต่งหนังสือที่ชื่อว่าดูเพล็กที่เขียนวีรกรรมสุดแสบของยายแกเอาไว้ และภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปอีกเรื่องนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้ และภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้สกอร์จาก IMDb ไป 5.9 ดาว และหากว่าชอบเนี่ยก็เช่นเคย อย่าลืมกดกรกตไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่เรื่องต่อไป สวัสดีครับ